ด้วยแต่เมื่อวานนี้ค่ะมีการแสดงความคิดเห็นของคนอีกกลุ่มหนึ่งใครผ่านไปผ่านมาแถวสนามหลวงจะเห็นการจุดเทียนกัน มีการจัดกิจกรรมค่ะของประชาชนนะคะเขาเรียกว่ากิจกรรมดับทุกข์แผ่นดินค่ะแล้วก็ไว้อาลัยให้กับศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยเรื่องของการเลือกตั้งเป็นโมฆะด้วยโดยบอกว่าการจุดเทียนครั้งนี้เป็นการรวมใจให้บ้านเมืองกลับมาสู่ความสงบสุขโดยเร็วนั่นเองโดยกลุ่มนี้ค่ะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่ม
ค่ะ
My Freedom Right Vote นะคะร่วมกันแต่งกายชุดขาวจัดกิจกรรมเดินจุดเทียนดับทุกข์แผ่นดินครั้งที่2ค่ะที่ท้องสนามหลวงด้วยการจุดเทียนพร้อมพระสงฆ์นำเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาเพื่อให้บ้านเมืองกลับสู่ความสงบสุขโดยเร็วหลังจากที่ตกอยู่ในภาวะวิกฤตของความขัดแย้งอย่างรุนแรงให้คนไทยกลับมารักกันสามัคคีกันเหมือนในสังคมในอดีตที่เต็มไปด้วยความสุขสงบและรอยยิ้ม นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมไว้ทุกข์ไว้อาลัยให้กับศาลรัฐธรรมนูญด้วยในกรณีที่มีคำตัดสินให้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะพร้อมเขียนข้อความในใจลงบนผืนผ้าสีขาวค่ะเนื่องจากมองว่าการตัดสินเป็นการตัดสิทธิ์ของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนหน้านี้และไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย